เซ็นทรัลชิดลมกับการ renovate ครั้งใหม่เป็นยังไงบ้าง
คือเดียรู้สึกว่าแบบตระการตามากค่ะมีความหรูหราแล้วก็หาโซนได้ง่ายขึ้นนะคะจัดโซนได้ลงตัวมากขึ้นค่ะ
อืมกับเราเราชอบชั้นไหน
ชอบตรงไหนบ้าง
เดียเหรอจริงๆชอบอันนี้เขาเรียกว่าชั้นอะไรอ่ะ
จี
ชั้น G ชั้น
บิวตี้
beauty ก็ชอบเดียรู้สึกว่า shop เยอะมากแล้วก็แบบหาง่ายอะค่ะมีแบรนด์ค่อนข้างครบแล้วก็เยอะมากๆเลยอะค่ะ
อืม
อวยพรหน่อย50 ปีกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่
ก็ขอให้เซ็นทรัลชิดลมนะคะมีคนมาเดินเยอะๆนะคะแบบวันนี้คือคับคั่งแล้วก็ครึกครื้นมากๆนะคะขอให้แบบคนเยอะทุกวันตลอดไปเลยนะคะขายดีๆเฮงๆค่ะ
อย่างปีหน้าเราจะได้เห็นอะไรเดียร์น่าบ้างผลงาน
ปีหน้าใช่ไหมคะ
ได้
ตอนนี้ก็มีถ่ายละครอยู่นะคะ เรื่องผาแดงนางไอ่ทางช่องวันนะคะรับรองว่า on air ปีหน้าแน่นอน
เราไม่ถามอ่ะ
มันกำลังจะถามมันกำลังจะถาม
ค่ะ ก็เป็นละครที่เดียรู้สึกว่าเดียชอบในเนื้อเรื่องมากๆค่ะ เพราะว่าเดียเป็นคนอีสานเรื่องนี้พูดอีสานด้วยค่ะ
อุ้ยได้พูดอีสานแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องแรกเลย แล้วก็ต้องทำงานทำการบ้านหนักมากๆค่ะ ก็มี
การบ้านหนัก
อ่ะ
เข้าฉาก
ตรงไหน
เราว่าวไม่ได้เลยเหรอ
คือเดียไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
ชิม
อ๋อ
ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าไงต้องผันเสียงก่อนต้องหา เสียงไม่เจอ
absent absent เหรอ
ใช่แต่ว่าเราจะรู้ว่าอะไรเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนนะคะ
เพี้ยนไหม
หนูพยายามให้ไม่เพี้ยนที่สุดใช่
แล้ว
อ๋อ
เพราะว่า
เราฝึกยังไงอ่ะ
ถ้าหนูพูดเพี้ยนหนูรู้เลยเพราะว่าหนูเป็นคนอีสานหนูจะรู้ว่าประโยคนี้มันต้องพูดประมาณนี้แต่ว่าแค่อาจจะคิดบทไม่ทันนะคะแต่ว่าถ้าทำการบ้านทำได้
เออ ยกตัวอย่างเช่น ที่เราเพี้ยนบ่อยๆอ่ะ
คิดได้บ่อยเหรอก็อาจจะแบบเป็นอย่างเช่นคำว่าค่าอย่างเงี้ยมันต้องเป็นแบบ อธิบายยังไงดีมันจะเป็นแบบว่าประโยคนึงมันจะเพี้ยนหนึ่งคำที่เราไม่รู้ว่าวรรณยุกต์ต้องขึ้นสูงนะไปคำนี้ค่ะก็จะมีคุณครูคอยแก้ว่าเกือบดีแล้วเหลือแค่คำนี้เราก็จะแก้ได้อะค่ะ
เออ
อ๋อแสดงว่าฟังได้
หนูฟังได้รู้หมดว่าอะไรเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนแต่ว่าถ้าให้คิดสดถ้าบอกประโยคสดๆมาอาจจะเพี้ยนนิดนึงต้องให้เวลาแต่ถ้าทำการบ้านมาจากบ้านแล้วไม่เพี้ยนค่ะ
อ่ะ อ่ะอย่างตอนนี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์ในการพูดอีสานมันติดไหมพอพูดอ่ะ
คุณครูบอกว่าให้หนู 98% เลย
โอ
อีก2%มั้นหายไปไหนลูก
ก็มีหลุดบ้างนิดนึงแต่ว่าก็แบบคัดก่อนผิดคำนี้คำนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะคืออาจจะไม่ได้น่าเกลียดแต่ว่าก็อยากให้เป๊ะที่สุดค่ะ
<laughs> เออ เออเลิศ
แต่มันไม่ขัดกับหน้าเราใช่ไหม
ก็ต้องไปรอดูแต่หนูว่าหนูมีความสุขมากเลยอ่ะได้พูดภาษาอีสาน
หน้าเราดูลูกครึ่งไง
ทำไมอะยังไง
เพราะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่คนไม่น่าจะคิดว่าเราพูดได้อะค่ะก็อยากให้ทุกคนรอดูมากๆค่ะเรื่องนี้
อ่ะใช่ไง
เล่นคู่กับใครอ่ะเรา
เล่นคู่กับใครใช่ไหมคะเรื่องนี้กับน้องก้องค่ะน้องก้องวิทยาแล้วก็พี่ตูมตาม
อ่า
พี่ตูมตามเล่นเป็นพญานาคเรื่องนี้
โง่
โอ้ย แสดงก็มีความเชื่อด้วยใน
มีเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องของรักสามเศร้านะคะเป็นคนกับพญานาคที่รักกันสามคนต้องไปดูว่า
เอาละ เล่นกับ
ใครจะได้ครองใจเรา
นี่ครั้งนี้เราได้เป็นคนเรื่อง
ใช่ค่ะเรื่องนี้แบบรู้สึกผู้ชายชอบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอย่างนั้นไปค่ะ
อยากรู้เพื่อนมีเพื่อนก็มีแฟนละแล้วเราอ่ะ
ได้ค่ะ
เพื่อนคนไหนคะแฟน
ไว้ก็เพื่อนสนิทเขาก็แอบเปิดตัวแล้วเราเปิดบ้างไหมล่ะ
หนูก็มีหนูก็ ยังไม่ได้เปิดค่ะแต่ว่าก็มีแฟนแหละแต่ก็แบบคบกันแบบเรื่อยๆราบรื่นอยู่ค่ะ
เออ เรื่อยๆเนาะเหมือนที่เคยคุยกันแต่ก็ยังไม่มีอัปเดต
ยังค่ะยังก็ยังเรื่อยๆอยู่ค่ะยังราบรื่น happy เหมือนเดิม
ยังสนุกกับการทำงาน
ถูกต้องค่ะยัง happy มากๆเลย
โอเค
ขอบคุณ เดียร์น่า
ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวถ่ายหน้าถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป